ครับวันนี้ผมมารีวิวนะครับหน่วย SWAT นะครับเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับที่เป็นแบบอ่า เป็นตัว ทุบกำแพงนะครับจะใส่หน้ากากนะครับตัวนี้นะครับก็ได้มาอยู่ อ่าราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะ ตัวนี้นะฮะ นี่ก็จะมีทั้งหมดอยู่สามตัวนะครับก็จะเป็นตัวที่ใส่หน้ากากนะครับแล้วก็ตัวที่ อ่า มีโล่นะฮะ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะฮะ ตัวนี้นะครับก็จะ ราคานะครับก็ใกล้เคียงกับตัวแรกนะครับที่ได้มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวหุ่นกันนะครับว่าตัวหุ่นเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวหยิบขึ้นมาดูนะฮะตัวหุ่นนะครับก็จะเป็นในส่วนของ อ่า <laughs> แบบคุณตาหัวโล้นนะฮะ เนี่ยครับหน้าตาจะออกแนวเป็นแบบ อ่า แก่หน่อยนะ <laughs> มีอายุหน่อยนะครับตัวนี้นะครับก็อีกหน้าตาหนึ่งนะครับกับไอตัวที่ใส่หมวกนะที่รีวิวไปนะครับ ชุดผ้าก็โอเคนะครับสวยงามนะครับ ก็ขยับแข้งขยับขานะฮะได้เหมือนกันนะหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะฮะ ขยับแขนได้นะครับปกตินะครับเป็น body เดียวกันกับหุ่นตัวเมื่อ ตัวที่รีวิวไปนะครับหน่วย SWAT ตัวแรกนะครับเป็นทีมเดียวกันนะฮะ ครับตัวนี้ก็ในส่วนของท่าทางนะครับก็สามารถขยับได้ปกตินะฮะตัวนี้นะฮะ ครับเดี๋ยวตั้งโชว์ไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของอุปกรณ์นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้ยืนเท่ๆก่อนตรงนี้นะฮะ นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะ มีขาตั้งเหมือนกันนะ <laughs> ตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูมือก่อนนะครับ มือตัวนี้นะครับแถมมา อีกสองคู่นะครับก็จะเป็นใส่ถุงมือนะฮะสีดำนะครับแล้วก็เป็นมือจับปืนนะครับ นะตัวนี้นะครับ ก็ แถมคล้ายๆกับหุ่น Figuarts ที่ได้นำเสนอไปนะครับนี่มีแว่นตาให้ด้วยนะฮะจริงๆแล้วแว่นตาเนี่ยเราจะใส่แบบ ผ้าคลุมก็ได้หรือว่าจะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับแบบใส่ที่หัวก็ได้นะแต่ส่วนมากก็นิยมใส่ที่ ตัวหัวนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว ใส่หัวนะครับกับใส่ขานะครับเพื่อเพิ่มความสูงนะฮะ นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับมีสามทั้งหมดสามตัวนะครับแบบมีโล่เกาะแบบ ที่เคยรีวิวไปนะครับแล้วก็ตัวนี้ที่กำลังจะ อ่า ได้รีวิวกันอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของคู่มือนะครับว่าจะใส่ยังไงนะฮะการยืนท่าทางต่างๆนะครับ จะเป็นคู่มือตัวเดียวกันกับอ่าตัวแรกเลยนะครับเนี่ยตัวแรกนะฮะ อันนี้ตัวที่สองนะครับอันนี้ตัวที่สามนะยังไม่ได้ซื้อนะฮะตัวนี้นะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ อุปกรณ์ข้างในกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อุปกรณ์ข้างในนะครับก็จะมี ถุงนะครับถุงสำหรับใส่พวกแฉลงพวกอะไรไว้งัดห้องงัดอะไรเนี่ยฮะตัวนี้นะครับเป็น แล้วก็เสื้อเกราะนะครับเสื้อเกราะจะคล้ายกันเหมือนกันเลยนะครับจะไม่ต่างกันเลยนะครับ เสื้อเกราะนะฮะ เดี๋ยวเราแกะให้ดูนะครับว่ารายละเอียดข้างในเป็นไงผมว่าโอ้โหสวยจริงๆนะฮะ สู้ฮอตทอยได้เนี่ยฮะโอ้โหดูรูปทรงรูปร่างเย็บมาละเอียดมากเลยนะครับ นะครับแล้วก็มีส่วนแขนด้วยนะฮะแขนในในรูปนะฮะก็จะมีแขนเอาไว้ใส่นะครับด้านข้างสมจริงมากนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของปลอกคอนะฮะ ปลอกคอเอาไว้กันอ่าเวลาอะไรกระเด็นใส่นะฮะในในหนังนะ ในในในภาพยนตร์นะหมวกนะครับก็แถมมาเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ที่เป็นอ่า เชือกนะฮะเชือกกับเข็มขัดก็ แถมมาเหมือนกันนะครับสนับ เข่านะฮะ สนับเข่าหนึ่งคู่นะครับแล้วก็รองเท้านะครับ ใส่มาอย่างดีเลยนะครับรองเท้านี่อย่างที่เคยบอกนะฮะถ้าซื้อแยกก็ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับมีรอย damage ด้วยนะฮะ ที่ฝ่าเท้านะครับ โอ้สวยงามมากนะครับตัวนี้ดูรายละเอียดสมจริงมากเลยนะครับรองเท้านี่ฮะ ซื้อแยกก็ เปลืองนะครับซื้อหุ่นมาทีเดียวแล้วก็ได้ของหลายอย่างดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับที่ได้มีนะครับก็ มีเยอะแยะเลยแถมมาเยอะแยะเลยนะฮะเห็นจากลายยี่สิบสี่ตัวนั้นเนี่ยโอ้โหตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของหมวกนะฮะที่อยู่ในหน้ากล่องนะครับเอาไว้สำหรับ อำพรางนะครับเวลาหมอก ฝุ่นต่างๆนะครับตัวนี้นะฮะ ครับแล้วในส่วนของอุปกรณ์อีกกล่องหนึ่งนะครับเป็นกล่อง อ่ากล่องเล็กนะครับก็จะเป็นอ่า จะมีจำพวก อ่า อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับ ทุบตึกอ่าเดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะฮะว่า มีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้มีขาตั้งก่อนครับขาตั้งก็ สกรีนมานะครับ อ่า SWAT ทีมนะฮะเป็นทีมเดียวกันกับตัวแรกเลยนะฮะ ครับก็ประกอบง่ายนะครับไม่ไม่ยากนะครับตัวนี้นะก็ต่อใส่ได้เลยนะฮะเดี๋ยวขอ เก็บ ของก่อนนะโอเคครับต่อใส่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราให้หุ่นยืนเท่ๆนะครับ หุ่นยืนเท่ๆก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะ ครับตัวหุ่นก็ ให้ยืนรอก่อนนะฮะเดี๋ยวเรารีวิวอุปกรณ์ก่อนนะครับว่า มีอะไรอีกนะฮะ ครับก็มีในส่วนของ ชะแรงนะฮะชะแรงก็เป็นพลาสติกนะครับตัวนี้ พลาสติกพ่นสีมาทำรอย damage มานิดๆหน่อยๆฮะรอยบุบอันนี้ไม่ใช่รอย damage นะฮะ ครับแล้วก็ค้อนนะฮะค้อนก็สมจริงอยู่นะฮะ ครับแล้วก็อ่า ครีมตัดนี่เอาไว้ตัดแต่ขยับไม่ได้นะตัวนี้ เหมือนทำหลอกมาตัวนี้นะไอตัวทุบประตูทุบตึกเคยเห็นอยู่ในหนังนะ นะฮะเรื่องไอ กัปตันอเมริกาที่ทุบรถนะฮะตัวนี้นะครับ แต่อันนั้นเป็นเครื่องมือเนาะอันนี้เป็นตัวค้อนนะฮะค้อนถือเอาคนถือเอานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของปืนนะฮะปืนก็คล้ายๆกันเลยปืนอาก้าเหมือนกันเลยครับมีสายสะพายให้ด้วย นะฮะสายสะพายตัวนี้ นะครับตัวกล้องนะฮะติดมาอย่างสวยงามนะถ้าทำรอย damage ได้ก็ทำเลยนะครับผมว่ามันสวยดีนะฮะตัวนี้ นะครับสายสะพาย นะฮะแล้วก็มีในส่วนของอ่าลืมตัวนี้อีกอันหนึ่ง <laughs> จะแรงจะแรงเล็กนะฮะ เหมือนจริงมากเลยนะครับตัวนี้ ก็ไม่ใช่ทำด้วยเหล็กนะทำด้วยพลาสติกแล้วก็มาพ่นสีเงินนะฮะ เพื่อความสวยงามนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ อ่าอุปกรณ์ ชนิดอื่นอีกนะฮะเดี๋ยวเก็บกล่องก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราขยับหุ่นก่อนนะฮะดูว่า อ่าหุ่นที่เราได้ประกอบมาแล้วนะฮะอันนี้คือผมซื้อมาสองตัวนะฮะ ก็เอามาประกอบนะครับดูนะฮะ เห็นไหมฮะถ้าเราเอาประกอบมาแล้วนะครับใส่ติดสติกเกอร์ลูกระเบิดนะครับแล้วก็พวกอื่นต่างๆนี่สวยงามมากนะครับ โหผมว่าสู้กับฮอตทอยได้นะฮะ อาจจะไม่ว่าจ๋านะครับแต่ว่า ดูดีเลยนะครับเห็นคนซื้อกันเยอะเลยนะฮะ เห็นคนซื้อไปตั้งโชว์กันเยอะเพราะมันสมจริงมากนะครับ ตัวนี้ก็ได้เอารองเท้าอีกคู่หนึ่งนะฮะมามาใส่นะฮะรองเท้านะฮะ นะครับแล้วก็ เอามายืนจัดท่าจัดทางใส่กระเป๋านะครับ กระเป๋าก็แถมเหมือนกันกับตัวนั้นเลยนะฮะด้านหลังโอ้โหเหมือนผมว่าเหมือนคนจำลอง จริงๆนะฮะยืนนะฮะ ชุดผ้าสวยงามมากเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับก็ เหมาะสำหรับนะฮะตั้งโชว์นะครับราคาก็ไม่แพงนะครับอยู่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับตัวนี้นะฮะ ก็แล้วแต่บางค่ายนะครับจะได้ ราคาถูกหรือราคาแพงนะครับเดี๋ยวเราเอาอีกตัวหนึ่งมาตั้งโชว์นะฮะ ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่หนึ่งนะครับที่ดูใน ในในคู่มือนะครับตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่ สองก็คือตัวทุบตึกนะครับแต่ตัวที่สามเนี่ยผมยังไม่ได้ซื้อเลย นะฮะตัวที่สามก็คือ option มันไม่ค่อยเยอะผมก็เลยไม่ได้ซื้อนะฮะตัวนี้ผมก็เลยเอาในส่วนของที่เขาแถมในตัวที่หนึ่งเนี่ยมาใส่นะฮะเนี่ยทำให้เหมือนตัวที่สามนะครับ ตัวนี้เลนมันหาย เลนมันหายนะฮะก็เลยไม่ได้ใส่เลนนะ ก็ถือมาคล้ายๆกันนะครับผมว่ามันก็คล้ายๆกันนะเหมือนกับตัวสวาทนะฮะตัวนี้นะฮะที่เคยรีวิวไปทั้งสองตัวนี้ก็คือเอามาโมนะให้เหมือนกับไอตัวที่ ยืนอ่า หน่วยสวาทอีกราคาหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่สามร้อยแปดสิบบาทนะครับก็เอามาตกแต่งให้มันสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะสามร้อย อ่าเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะครับก็เอามาตกแต่งให้มันดูคล้ายๆกันถ้าสังเกตดีๆนะก็ คล้ายๆกันแต่ไม่จ๋ามากนะครับแต่ว่าก็โอเคนะครับ ก็ราคาก็ระดับหนึ่งนะครับถ้าตัวนี้ก็จะอยู่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับแต่อีกตัวด้าน อ่าซ้ายมือของคุณนะครับจากหน้าจอนะครับก็จะอยู่ ราคาสามร้อยกว่าบาทอ่ะสี่ร้อยตีไปสี่ร้อยนะสามเท่าของตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่ ตกแต่งดูสวยงามนะครับแล้วก็ มีในส่วนของ อ่าอุปกรณ์ที่คล้ายกันผมก็เลยเอามามาลองใส่ดูนะครับเอาเชือกเอาอุปกรณ์มาใส่ดูให้มันดู อ่าดูเยอะๆขึ้นนะฮะให้มันเหมือนกับตัวทหารที่เอ้ยตำรวจที่เคย อ่าเคยรีวิวหรือว่าอยู่ในตามฮอตทอยหรือว่าตาม อ่าที่เขานั่นจริงนะครับผมก็เลยเอามาลองดูนะฮะตอนนี้ก็ ก็เอาไปทำเป็นอย่างอื่นได้นะครับตัวสีดำนะฮะหรือว่าจะทำมาคล้ายๆกับตัวสีฟ้าก็ได้นะครับตัวนี้นะฮะก็ ทำให้มันเหมือนกับราคา อ่าเพิ่มราคาให้มันนะครับเพิ่มราคาขึ้นคุณภาพให้มันนะครับจะได้อ่าน่าซื้อนะครับน่าหาขึ้นนะครับตัวนี้นะครับก็อ่าลองดูนะครับว่าจะ อ่าสนใจที่จะ ปรับปรุงให้มันดูดีหรือว่าอะไรเงี้ยก็หาซื้อได้นะครับหรือทำให้ใกล้เคียงกับตัวนี้นะครับเพราะว่า อุปกรณ์พวกนี้จะมีในส่วนของร้านค้าราคายี่สิบบาทก็มีขายนะครับเราก็มาเติมแต่งให้มันสวยงามได้นะครับเราไม่ต้อง ตามใจเราเลยนะครับเราจะแต่งแบบไหนก็ตามใจเราเลยดูจากตัวอย่างตัวอันนี้ก็ได้นะครับเพื่อจะได้ ตกแต่งให้มันดูดีนะครับครับคลิปนี้ก็ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับถ้า มีอะไรสอบถามก็สามารถสอบถามมาได้นะครับในส่วนของราคาในส่วนของการตกแต่งผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้นะครับที่ด้านล่างของตัว หุ่นนะครับเพื่อ เผื่อน้องๆนะสนใจที่จะซื้อนะครับคล้ายๆกันเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับแต่ราคานะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่า ราคาพวกนี้นะครับมันจะขึ้นอยู่กับร้านนะครับหรือค่าเงินต่างๆนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ